เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าวะ เจ้าวะ เจ้าวะ
อะไร
จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท อปัตติโทอปาติ เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ จะถือไว้ทำไมล่ะ อากาซาเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจ่ายไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดูทำไม
อะไรของมึงเนี่ย เอาไป
โอมานันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทอปัตติโทอ เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นอ่ะ
เรือนั่งอยู่ในริงไง
เขามีแต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
ผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมันกันน้ำ